วันนี้มาทำบุญที่วัดป่าบ้านตาดนะคะ ทุกคน มาใส่บาตรวัดป่าบ้านตาดเด้อทุกคนวันนี้ มาเอาบุญกับแม่น้อยเด้อแม่น้อยใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ มาเด้ออันนี้วัดป่าบ้านตาดนะคะ ทุกคน นะ เอาบุญด้วยกัน มาเอาบุญกันด้วยค่ะ วันนี้อยู่ วัดป่าบ้านตาดนะคะ ทุกคนแม่น้อยใส่เสร็จแล้ว วัดป่าบ้านตาด ย่างหาคือกัน ถ่ายคลิปไป มาทำบุญที่วัดป่าบ้านตาดนะคะ ทุกคน มาเอาบุญด้วยกัน ตอนนี้ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน คนเยอะไหมคะนะ วัดป่าบ้านตาดนะคะ อืม อันนี้ทำโรงทาน อันนี้คือโรงทานเด้อทุกคน โรงทาน อันนี้โรงทานวัดป่าบ้านตาด โอเคนะคะ